มีรายงานจากเดอะซันชี้ชัดว่าแมนยูไนเต็ดจะได้นักเตะ 9 รายมาเสริมทัพในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ หลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวกับนักเตะชั้นนำจำนวนมากในช่วงตลาดซื้อขายช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมีแฟนบอลต่างชาติรายหนึ่งได้ไล่เรียงลิสต์รายชื่อดาวเตะที่มีข่าวเชื่อมโยงพบว่ามีทั้งหมด 45 รายอาทิคิมมินแจ เนย์มาร์หรือแฮร์รี่เคน ล่าสุดเดอะซันสื่อจอมแฉของประเทศอังกฤษ จัดการใช้เทคโนโลยี AI ช่วยวิเคราะห์นักเตะที่ปีศาจแดงจะคว้าตัวมาร่วมทีมได้สำเร็จในฤดูกาล 2023-24 มีทั้งหมด 9 รายไล่เรียงจาก แฮร์รี่เคนสเปอร์ เมสันเมาเชลซี ดีแคนไรเวสต์แฮมยูไนเต็ด อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ไบรตัน จูดเบลลิงแฮมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ เฟรงกี้เดยองบาร์เซโลนา ยูริตีเลอมันเลสเตอร์ซิตี้ นิโคโลบาเรลาอินเตอร์มิลาน และเดนเซลดุมฟรีสอินเตอร์มิลาน สำหรับดีลที่คาดว่าน่าจะได้เป็นดีลแรกอาจจะเป็นเมสันเมากองกลางทีมชาติอังกฤษของเชลซี เพราะบรรลุเงื่อนไขส่วนตัวกันแล้ว ขาดเพียงการตกลงค่าตัวกันระหว่างเชลซีกับแมนยูไนเต็ด